สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะครับ ผมจะมา มาปรับน้ำให้ใสนะครับ น้ำ สระขุดใหม่นะครับ สระขุดใหม่ มันก็สิ น้ำมันก็สิขุ่นๆออกขาวๆนะครับขาวๆขุ่นๆออกน้ำ น้ำสีนมนะครับสระขุดใหม่สำหรับผู้ใด อยากให้น้ำมันใสนะครับ เดี๋ยวผมสิมาลอง เฮ็ดวิธีตามที่ผมคิดเบิ่งคิดว่ามันจะใสนะครับ หลังจากที่ผมได้ขุดสระแล้วก็ผมเอาน้ำลงนะครับ น้ำลงแล้วก็ทางพุ่นเป็นท่อน้ำลงนะครับ ผมก็ปรับน้ำให้มันใสนะครับ วันนี้ผมมี ขี้งัวนะครับ ขี้งัวสองกระสอบ สองสอบปุ๋ย สิเอามาลงแล้วก็เนี่ยครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมก็สิเอามา เทใส่กับ ขี้งัวนะครับ มื้อนี้มีมาสามขวด จากที่ผมได้เอาลง ได้เอาลงไปแล้ว สามขวดนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เนี่ยเห็นง่ายๆนะครับ ขวดเนี่ย ง่ายๆนี่สีแดงเข้ม เห็ดง่ายๆครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผู้ใดก็มีนะครับ หรือว่าผู้ใดอยาก ให้ผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเฮ็ด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ สิเอาขี้งัวลงปรับน้ำให้มันใสก่อนนะครับ เดี๋ยวว่าแล้วก็ ผมจะเอาลงเลยนะครับ ขี้งัวเอาวานวานวานลงลงเลยนะครับ เอาวานแล้วก็เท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  นี่ก็สิเดี๋ยวสิเทขี้งัวก่อนนะครับ แล้วต่อไปนะครับนี่เฟือง ผมไปเอาเฟืองมา เอาเฟืองลงใส่น้อยนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็จะลองเอาเฟือง ลงเบิงนะครับ นี่ครับ เฟืองผมเอามาสองมัด หลังจากเราโยนเฟืองแล้วแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้เฟืองก็ ว่าหลายนะครับแค่สองมัดแต่ว่าผม แยกแยกแยกให้มัน ใหญ่ทั่วๆจุดเดี๋ยวประมาณ ประมาณจัก อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ้งอีกนะครับ อาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์นะครับผมจะมาอัปเดตเบิ้งว่า มันสิได้ผลบ่นะครับ มันสิได้ผลแบบ ที่คิดไว้บ่ น้ำมันสิใสบ่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ